ก็ขอสวัสดีและแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อป้าเบสนะคะ เป็นเกษตรกรที่ปลูกผักและผลไม้อินทรีย์อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เชื่อว่าทุกคนคงมีภาพของผักอินทรีย์ว่าคงจะต้องมีรูพรุนไม่สวยนะคะ สิ่งที่เราทำแล้วก็พัฒนามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ จนกระทั่งทุกคนยอมรับผักที่เราปลูกได้ นี่คือรูปผักที่ เราปลูกที่สวนถ่ายมาให้ดูนะคะ คำถามที่ว่าผักอินทรีย์ไม่สวยจริงหรือนะคะ มันก็เป็นคำตอบและเราจะเล่าให้ทุกคนได้ทราบว่า กระบวนการต่างๆที่เราได้ทำมาตลอด 12 ปีนั้น จนกระทั่ง มีผักในชื่อของสวนป้าเบสเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็จะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเราของตัวเองก่อนนะคะ คือเป็นคนที่เกิดและโตในกรุงเทพเรียนหนังสือก็อยู่ในกรุงเทพ ได้เรียนในเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบจบมาก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัวในชื่อเซราเบสเป็นการทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับทางเซรามิก โดยมาตรฐานทั่วไปชีวิตเราก็ถือว่าราบเรียบแล้วก็ มีความลงตัวพอสมควร แต่เมื่อเรามีชีวิตอายุมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เราเริ่มมีความรู้สึกว่า อาหารที่เรากินอากาศที่เราหายใจเนี่ยมันมีผลกับสุขภาพของเรา เราแพ้อาหารคือคะน้าในขณะที่ครอบครัวเราทานร่วมกันกับเราเขาไม่มีความรู้สึกอะไรแต่ถ้าเราเจอคะน้าที่มียาฆ่าแมลงในปริมาณที่สูงเนี่ย เราก็จะออกอาการเหมือนแมลงนะคะถูกน็อกด้วยยาฆ่าแมลง ความที่เป็นคนที่ช่างสงสัยนะคะ อยากจะหาคำตอบทุกปัญหาในชีวิต จนกระทั่ง เราพยายามและพบคำตอบหลายๆคำตอบ สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเราเป็นเด็กที่มีคำถามอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งคุณแม่ก็ตั้งฉายาว่าชอบเก็บฝุ่นมาวิจัยนะคะและเพื่อนหลายๆคนก็พูดว่า ถึงแม้เราจะไม่ถามแต่ดวงตาของเราก็จะมีคำถามอยู่ในดวงตา ก็เป็นที่มาของ สิ่งที่เราพยายามจะไปหาคำตอบ ก็คิดว่าทุกคนคงเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยอย่างเรื่องของอากาศเรื่องมลภาวะเนี่ย เราเจอมาแล้วเราก็รู้สึกไวกว่าคนอื่นแล้วเราก็ หาที่ที่เราจะไปใช้ชีวิตที่ มีความ ใกล้ชิดกับธรรมชาติเร็วกว่าทุกๆคนคือเมื่อ 12 ปีที่แล้ว โชคดีที่ เราซื้อที่แปลงหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อเกือบจะ30 ปีนะคะ สภาพของ ที่ดินที่เราซื้อเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้คือ เป็นดินที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ประกอบด้วยภูมิประเทศที่มีปัญหาในการทำเกษตร ซึ่งเราซื้อเพราะเราไม่รู้อะไรนะคะ ก็เป็นข้อที่ดี ถ้าเรารู้เราคงไม่ซื้อ เรามีภาพของ สวน อยู่ในความทรงจำตั้งแต่เด็กมาเลย เพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะพาเราไป ซื้อทุเรียนหน้าทุเรียนเราจะขับรถกันไปที่เมืองนนท์หรือไม่ก็ทางตลิ่งชันเพื่อที่จะไปซื้อผลไม้สดๆจากสวน อันนั้นเป็นความทรงจำที่ดีแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันอร่อยมาก ระหว่างทางกลับเนี่ยเราก็คุณแม่ก็บอกให้เราแวะ สวนคะน้าข้างๆทาง ซึ่งอยู่แถวแถวบางแคนะคะ เราก็มีประสบการณ์ที่ดีๆในเรื่องของอาหารมาตลอด ประกอบกับว่าคุณแม่เป็นคนที่ทำอาหารเก่ง แล้วคุณแม่ก็ช่างอธิบายถึงวัตถุดิบต่างๆว่ามันอร่อยยังไงนะคะ สุดท้าย เราก็กลับมาที่ว่าเราจะมาเปลี่ยนชีวิตกันให้ ลดปัญหาที่เราเกิดขึ้นกับเรื่องสุขภาพเรื่องภูมิแพ้ เราก็เลยกลับมา ลองใช้ชีวิตที่สวนอย่างเต็มที่ เมื่อ 12 ปีที่แล้ว หลังจากที่ลูกเรียนจบแล้วเราไม่มีปัญหาไม่มีภาระที่จะต้องดูแลครอบครัว แล้วสุขภาพเราย่ำแย่ เราก็เลย เปลี่ยนแปลงสวนซึ่งเคยแบบดูว่ามันไม่น่าจะทำได้ ให้เกิดเป็นสวนอินทรีย์ได้ คำถามที่ คือเป็นคนที่มีแต่คำถามนะคะแล้วต้องการหาคำตอบคำถามแรกก็คือสวนอินทรีย์ทำได้จริงๆเหรอ เราก็ ทำการศึกษาค้นคว้าอ่านหนังสือ คุยกับผู้ที่รู้เกษตรกรตัวจริงซึ่งเราได้ไปรู้จักที่เมืองจันทร์ เราได้มีโอกาสได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญเขาก็ให้คำแนะนำเราได้ข้อสรุปว่าการทำสวนอินทรีย์เนี่ยก็คือ ปลูกต้นไม้ให้ระบบนิเวศของเราเนี่ยมีความหลากหลายอย่าทำประเภทเชิงเดี่ยวนะคะโชคดีที่ เราเหมือนกับโชคร้ายในตอนแรกก็คือที่ส่วนหนึ่งในแปลงเนี่ยมันเป็นที่ลุ่มน้ำซับไม่เหมาะสำหรับการปลูกผลไม้ เราก็เลยมีคนบอกว่าที่ตรงนี้เหมาะที่สุดก็คือทำนาทำนาก็ทำนานะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราโชคดี การทำเกษตรอินทรีย์เรา ทำการศึกษารายละเอียดในเรื่องของการบำรุงดินเนี่ยเราก็ไปเรียนการทำปุ๋ย แล้วก็ เอาปุ๋ยหมักที่เราทำเนี่ย ซึ่งเป็นงานยากนะคะค่อยๆใส่เข้าไปในแปลงเราซึ่งก็โชคดีอีกนิดนึงก็คือผู้ช่วยเราเนี่ยค่อนข้างจะยินดีที่จะเรียนรู้ร่วมไปกับเรา ปัญหาที่ เรา ปลูกทำนาแล้วมันจะมีช่วงว่างของฤดูกาลที่มันจะมี ไม่สามารถจะทำนาได้เราก็พยายามทดลองปลูกผักเพราะว่ามันจะเป็นช่วงหนึ่งซึ่ง มันจะไม่มีฝนไม่มีน้ำ เราก็เลยลองปลูกผักดู แต่ปัญหาของจันทบุรีเนี่ย มีปัญหาแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าจันทบุรีเนี่ยฝนเยอะเหมือนทางปากใต้ฝน8 แดด 4สิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาก็คือทำอย่างไรเราถึงจะปลูกผักในหน้าฝนได้นะคะเราก็เลยคิดการแก้ปัญหาด้วยวิธีการทำหลังคารุ่นแรกๆที่เราทำเนี่ยเราก็จะทำแบบง่ายๆ คือเอาไม้ ยูคาเนี่ยมาเป็นเสา แล้วก็เอาพลาสติกที่คลุมหลังคาเนี่ยมากางไม่ให้ฝนเนี่ยตกลงกระทบกับ ใบผักแล้วก็ดินซึ่งมันจะทำให้ดินเราแน่น แต่ว่าการที่เราทำหลังคาประเภทนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเสามันเป็นเสาไม้แล้วมันก็เจอกับความชื้นที่อยู่ในดินเนี่ย พอเวลาผ่านไป2ปีเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนแปลงและทำให้ยุ่งยากและเสียเวลาในการ ทำงานในสวนมาต้องมาเปลี่ยนเสาแล้วมาทำซ่อมแซมเราก็เลยคิดพัฒนา เปลี่ยนเสาไม้ให้เป็นเสาปูน ทำไมเราไม่ถึงไม่เอาองค์ความรู้ที่เขาทำเป็นกระโจมปลูก ที่เป็นแบบเรือนโค้งๆเนี่ยนะคะเพราะว่าเราอยากที่จะทำเกษตรซึ่งใครๆก็สามารถจะทำได้แล้วก็การ ขุดหลุมปักเสาเนี่ยเชื่อว่าเกษตรกรทุกคนเนี่ย มีความถนัดอยู่แล้ว เราก็เลยทำโรงเรือนแบบที่2ขึ้นมาซึ่งเป็นโรงเรือนที่มีหลังคาต่อเนื่อง คิดเยอะนะคะ ทำยังไงถึงจะน้ำฝนไม่ตกมากระทบลงพื้นดิน เราก็มีรางน้ำระบายน้ำฝนออกแต่มันก็สร้างปัญหาให้เราอีกก็คือ หลังคาที่ติดกันต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้สะสมความร้อนและไม่สามารถที่จะระบาย ความร้อนออกจากแปลงได้เราก็เลยแก้ปัญหาต่อ คิด ทำยังไงถึงจะระบายอากาศออกทางช่องเราก็เลยทำเป็นหลังคาซึ่งมีช่องระบายอากาศนะคะทำให้การถ่ายเทหมุนเวียนของอากาศเนี่ยดีขึ้น เราก็เลยคิดว่าโอเคอันนี้ดีแล้วแต่จากการที่มา คุยกันพูดคุยกันกับผู้ร่วมงานเนี่ยเราก็พบว่าการที่จำเป็นจะต้องใช้เสาเป็นโครงไม้ข้างบนเนี่ยมันสิ้นเปลืองแล้วก็เสียค่า ใช้จ่ายเยอะเสียเวลาในการ ปลูกหลังคาทำสร้างหลังคาเนี่ยมากเราก็เลยสรุปกันว่า เรากลับไปทำหลังคาแบบแรกดีไหม เราเปลี่ยนจากไม้ยูคาเป็นเสาพริกไทยที่ใช้แล้วนะคะเป็นเสากลางแกนข้างบนเราก็เอาไม้ไผ่ที่มีในสวนเราเนี่ยค่ะซึ่งเป็นพันธุ์ที่เหมาะสมที่จะทำเป็นคานรับพลาสติก แล้วเราก็ เปลี่ยนความกว้างของ พลาสติกเนี่ยจาก4เมตรเดิม4เมตรให้เป็น6เมตรตอนแรกทีมงานก็ไม่มั่นใจว่ามันจะทำได้แต่พอเราทดลองทำจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่ามัน work นะคะ แล้วเราก็พบว่า หลังคาอันเนี้ยมันสามารถจะ กางได้ง่ายหุบได้ง่ายใครๆก็ทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงเพียงแค่ ใช้ความตั้งใจ ทำในสิ่งที่ง่ายๆแล้วก็หาวัสดุจากในพื้นที่มาใช้ เราพัฒนาจนกระทั่งผักของเราเนี่ย สามารถที่จะ ต้นใหญ่แข็งแรงแล้วก็มีรสชาติดีได้ จนกระทั่ง ผักกวางตุ้งของเราเนี่ยนะคะ2ต้นก็ล้นหม้อเพราะว่ามันขนาดใหญ่มาก ผักชีเรามีความและวัดระยะได้แล้วมีความยาวความ สูงเกินกว่า1ฟุตไม้บรรทัด นี่คือผักที่ปลูกในหน้าฝนเราพบว่าจันทบุรีเนี่ย แต่ก่อนนี้เรามีความเชื่อว่าผักเนี่ยมันปลูกได้ดีในหน้าหนาว แต่จากการที่ทำงานมาหลายปีเราพบว่าอากาศจันทบุรีซึ่งมีความชุ่มชื้นเนี่ย มันทำให้ผัก งาม และก็ปัญหาเรื่องโรคแมลงก็จะมารบกวนเราไม่มากลดน้อยลง สุดท้าย เราก็ตั้งคำถามอีกนะคะว่าที่เราทำมาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผลไม้เราที่บ้านก็ถามว่าจะทำต่อไปทำไมเพราะว่าผลไม้ที่ไม่สวยเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องขาย พ่อค้าที่อยู่ในรอบๆบริเวณนั้นแล้วเราก็ถูกกดราคา พอเราเจอปัญหานี้เราก็พยายามจะหาคำตอบ สิ่งที่เราทำก็คือนำผลไม้ของเราเนี่ยเข้าไปในเมืองขายโรงเรียนทางเลือกที่เรารู้จัก2โรงเรียนคือโรงเรียนรุ่งอรุณกับปัญโญไทยเราทำอยู่เช่นนี้2ปีจนกระทั่งมีคนแนะนำให้เราได้รู้จักกับ คุณเล็กที่เลมอนฟาร์ม หลังจากนั้นคุณเล็กมาเยี่ยมที่สวนแล้วมาดูการทำงานของเรามีดูความตั้งใจ เราก็เลยกลายเป็น พันธมิตรในทางการค้ากันแล้วคุณเล็กก็ให้กำลังใจแล้วก็ ทำให้เรามีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะขายผลผลิตได้ สำหรับผักเนี่ย ทำไมเราถึงปลูกผักทั้งที่เรามีตลาดเป็นผลไม้ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นตลาดที่มั่นคงนะคะเราก็มีปัญหาอีกว่าปัจจุบันนี้การใช้ทรัพยากรเรื่องน้ำมันก็แย่งชิงกันอย่าง เข้าขั้นวิกฤต แล้วเรื่องปัญหาเรื่องแรงงานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาคนงานที่จะมาเก็บเงาะ30 ตันได้ถ้าไม่มีคนงานปริมาณมากเราก็เลยคิดว่าการปลูกผักเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของเราแล้วก็กระจายความเสี่ยงแล้วก็ เรา แต่มันก็มีปัญหาว่าแล้วเราจะขายใครเพราะว่าการขนส่งผักเข้ามาสู่ จังหวัดหรือเข้ามาสู่กรุงเทพเนี่ยระยะทางเกือบ300 กิโลเนี่ยมันไม่คุ้มค่าถ้าปริมาณมันน้อย สิ่งที่เราทำก็คือให้ทีมงานของเราผู้ช่วยเราเนี่ยเอาผักไปขายในตลาดชุมชนก่อนปรากฏว่ามันขายไม่ได้เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเพราะทุกคนก็ชอบที่อยากจะทานผักต้นใหญ่และสวยนะคะ เราก็ขยับต่อไปอีก จนกระทั่ง ไปถึงโรงพยาบาลพระปกเกล้าซึ่งเราคิดว่านี่ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากจะให้ได้รับคือคนป่วยเนี่ยเราอยากจะให้ค่อยได้รับบริโภคผักที่ดี เราก็ไปคุยกับโภชนากรโภชนากรก็พาเราไปหาผู้อำนวยการซึ่งท่านก็เมตตา ให้เราสร้างตลาดสีเขียวเป็นตลาดนำร่องในจังหวัดจันทบุรีและจากตลาดสีเขียวนี้เราก็พัฒนามาเป็นณปัจจุบันนี้จันทบุรีก็มีผัก ทั้งออร์แกนิกและผักปลอดภัยเข้าไป ทำอาหารให้สำหรับผู้ป่วยและบุคลากร จากสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยก็ทำให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพ ขอเข้าไปเยี่ยมชมที่แปลงแล้วก็เมื่อท่านไปที่แปลงแล้วท่านเห็นสิ่งที่เราทำเนี่ยท่านก็เลยบอกว่า ให้เอาผักมาขายที่ มุมอินทรีย์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เราก็ได้รับการตอบรับในเรื่องของ ว่าผักที่มีความตั้งใจปลูกดีๆแล้วจะขายให้ใครนะคะ นอกจากที่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้วประกอบกับช่วงนั้นสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยมีการรณรงค์ในเรื่องการทานผักแล้วก็การเปลี่ยนแปลงการทำเกษตรในจังหวัดจันทร์เราก็เลยได้ทาบทามจาก ทางทีมงานสภาเกษตรให้นำผักของเราเนี่ย ไปขายที่ร้านจีรังยั่งยืนในตลาดเจริญสุขก็เป็นอีกเรื่องเป็นอีกที่ทางหนึ่งซึ่งเราสามารถจะขายผักอินทรีย์ได้ตรงกับเป้าหมายผู้บริโภค ทีนี้เราก็จะมาถึงว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเราก็จะมีกระบวนการให้ความรู้กับคนรุ่นใหม่ เรามีการแนะนำให้เด็กๆรุ่นใหม่ซึ่งไม่กินผักแล้วเขาได้ชิมคะน้าปรากฏว่าเด็กๆชอบแล้วก็ทานหลายคำผู้ปกครองก็มีความรู้สึกดีใจนะคะนอกจากกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ชิมแล้วเราก็ยังพยายามจะส่งเสริมให้เด็กๆทั้งหลายเนี่ยได้รู้ที่มาที่ไปสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุดก็คือปลูกและปรุงข้างแปลงนะคะก็ให้ความรู้เด็กๆถึงเรื่องอาหาร ในปัจจุบันนี้ผู้บริโภคในเมืองก็มีความได้เปรียบเพราะว่ามันมีบล็อกเกอร์หรือมี ยูทูบเบอร์ต่างๆมีคำแนะนำว่าจะทำอาหารได้อย่างไรจะเตรียมอาหารภายใน1อาทิตย์เนี่ยให้มันปรุงอาหารได้ครบก็มีหลากหลายวิธี ปัญหาปัจจุบันนี้คือเราจะทำยังไงให้เกิดการเชื่อมโยงกันเราจะมามัวใช้วิธีการแบบเดิมๆคงไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าปัจจุบันนี้มีทางเลือกเยอะอย่างเช่นอาหารสำเร็จรูปเราก็มี Grab นะคะแล้วก็อยากจะฝากคำถามนี้ให้ผู้บริโภคและทุกๆท่านที่ใส่ใจในเรื่องสุขภาพว่าทำอย่างไรเราถึงจะสร้างเชื่อมโยงเครือข่ายให้เกษตรกรและผู้บริโภคเนี่ยรู้จักกันแล้วก็ เชื่อมโยงติดต่อกันได้เราอยากให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วประเทศไทย อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบ้านที่เราฝากให้ผู้บริโภคทุกท่านได้ หาคำตอบนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการฉายสไลด์ครั้งแรกที่เราเปิดเวทีขึ้นที่ ในพื้นที่เราเชิญ วิทยากรมาจาก สำนักบริหารของกระทรวงสาธารณสุขให้มาเล่าสิ่งที่ กระทรวงสาธารณสุขทำแล้วที่โรงพยาบาลที่เชียงรายโดยมีโรงพยาบาลพระปกเกล้าเข้ามาเจอกับทางเกษตรกรให้ได้ทราบว่ามันมีตลาดตรงนี้จริงๆก็ขอบคุณรุ่นพี่ถาปัตย์ที่ให้ชื่อ โครงการของเราว่าปลูกเปลี่ยนโลกณปัจจุบันนี้เราก็พบว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยเราก็สามารถจะทำได้บางส่วนเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงโลกได้บ้างเปลี่ยนแปลงอาหารที่ทำให้เกิดโรคให้เกิดเป็นอาหารที่ดีได้ ถามว่า ผลที่เราได้รับมันเกิดอะไรขึ้น เราได้รับความสุขจากการที่เราได้รู้จักว่าตัวเองเราเนี่ยมีศักยภาพ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง เราสามารถทำสิ่งที่เราไม่ถนัดเลย ให้เกิดมาเป็นผลด้วยความตั้งใจที่อยากจะตอบคำถาม เราก็ อยากจะฝากทุกท่านที่มีคำถามแล้วก็บ่นว่า ทำไมอาหารมันแย่อยากให้คิดและหาคำตอบแล้วท่านก็จะพบคำตอบเหมือนที่เราพบนะคะจากการที่ทำเกษตรอินทรีย์ขอบคุณมากค่ะ